กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งแดกไปเรื่อยแล้วครับ วันนี้ครับมีเมนูแซ่บๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับ นี่ครับ เป็น ยำปลาหมึกนะครับ ปลาหมึกนึ่งมะนาวยัดไส้หมูเด้งครับโอ้ยนี่ครับเดี๋ยวจะจับไปดูชิ้นหนึ่งครับ นี่ครับยัดไส้หมูเด้งคำใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับทำเป็นชิ้นนะครับ นี่ฮะกับน้ำจิ้มแซ่บๆครับกินกับผักครับ นี่ครับผักอย่างนี้เห็นนะครับ นะหาข้าวหาปลามานั่งกินน้ำกันครับวันนี้มากินยำปลาหมึกยัดไส้หมูเด้งครับ ฮะ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หนึ่งด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe นำเด้อครับมาแซ่บๆนำกันครับมา เดี๋ยวผมขอคำแรกนะครับ นี่คำใหญ่ๆเลยนี่พี่น้อง จวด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  แซ่บจวดเลยพี่น้องเอ้ย มา แซ่บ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  กินกับผัก ซดน้ำจิ้ม เอา กระเทียมโทนครับ จิ้มแซ่บมากครับคุณผู้ชม มักแม่ดิดกรอบๆ นี่คำใหญ่ๆเลยคุณนะ เมนูนี้นี่แซ่บๆนะครับ จะเป็นกับข้าวก็ได้หรือกับแกล้มก็ได้นะ ที่เล่นก็ได้นะฮะได้เบิร์ด จวดที่เก้า โอ้ เจอบักนาวไปขนลุกเลยครับ กระเทียม หนวดไหมครับ หนวดหมึกหนวดหมึก แซ่บๆเนาะ มันจะตัวใหญ่เลยปลาหมึกครับ เลือกตัวใหญ่มาเนาะ หมูเด้งแซ่บๆ เผ็ดแซ่บ แซ่บมากพี่น้อง ใครที่ชอบเมนูนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อครับเป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หนึ่งนะครับ Subscribe นะครับ Subscribe ตัวมันใหญ่กินคำเดียวเบิร์ดพี่น้อง อ๋อครับ หนวดหมึก แซ่บๆเลยเผ็ดๆ กระเทียมครับ อ๋อ อืม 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 แซ่บ จัดหนวดกันครับ ปลาหมึกกล้วยนะครับที่ใช้ปลาหมึกเป็นปลาหมึกกล้วย ไซส์4ตัวโล โอ้นี่ตัวใหญ่เป้งๆเลยครับพี่น้อง โห กัดตั้งแต่ละบาทเลย จะเลอะไปหน่อยเลยขอโทษขอไปเลยพี่น้อง แซ่บครับ หมูเด้ง หางมัน แตงกวาเป็นผักที่ผมชอบนะครับขาดไม่ได้เลยครับ น้ำเยอะดีครับ อิ่มแล้วพี่น้องหลาย คำหนึ่ง ผักกรอบๆ แซ่บ กินไม่เบิดแล้วครับพี่น้องมันหลาย ขอโทษขออภัยด้วย แซ่บๆเพื่อเข้าครับมื้อนี้ครับ ก็ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับก็ มาแซ่บๆนำกันครับกับปลาหมึกนึ่งมะนาวนะครับยัดไส้หมูเด้งนะครับ โอ้เผ็ดพี่น้อง แต่ว่าแซ่บดี ครับใครที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หนึ่งด้วยนะครับ Subscribe ด้วยนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการกินนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าละเจอกันใหม่กดติดตามน้ำด้วยครับสวัสดีครับ